สวัสดีครับ อันนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยักษ์ใหญ่นะ จังหวัดเชียงใหม่นะ แม่ริมนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะ รีวิวสวยๆดำๆนะ แบบนั้น10,000กว่าบาทนะครับ แบบนี้หลักพันนะครับ หลักพันต้นๆเลยนะครับ ประมาณก็ 2-3 พันนะครับ ประมาณนี้นะ สภาพนี้ ดูครับ ผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้มาก็จะ แตกต่างนะครับ ไปดูย้อนหลังดูคลิปเก่าๆผมได้นะ แบบนั้นเป็นหมื่นนะครับ ก็ แตกต่างกันนะ นี่ แบบนี้เวลาเช่าเนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึง เพราะว่ามัน ตำหนิอะไรเงี้ยมันบางทีมันไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามันผ่านการใช้นะครับ แต่ก็ยังพอเห็นนะ พวกสายฝนที่วิ่งอยู่ใน ร่องยันต่างๆ นะครับ นี่ เผื่อใครเจอนะดำๆก็ยังเช่าเป็นหมื่นนะ ส่งรูปมาดูได้นะครับ รับเช่าตลอดเวลานะ ไม่เลิกรับสักทีนะครับ <laughs> ต้องรับนะครับ เป็นอาชีพนะครับ มา ชอบมีคนถามนะครับว่ายังรับเช่าพระอยู่ไหมนะ รับตลอดนะครับ เป็นอาชีพนะครับ ทำเป็นอาชีพนะครับ ไม่ได้สมัครเล่นนะครับ ใครมีนะส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line ID @Guncm นะ @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ